สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon ครับวันนี้ลูกค้านะครับ MITSUBISHI TRITON นะครับ ได้เข้ามาอัปเกรด projector นะครับ ไฟหน้านะครับ เป็นตัว Bi-vox เก้าจุดหนึ่ง Black Edition นะครับ พร้อมด้วย bollard Fast สิบนะครับ ห้าสิบห้า วัตต์นะครับ ตัวท็อปของทางเราเลยนะครับ วงแหวน แอล อี ดี บี เอ็ม Style นะครับ Blue Devil Eye นะครับผม แล้วก็ Daylight Blue Running นะครับ projector ตัดหมอกนะครับ xenon นะครับ ขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับ พร้อมด้วย bollard Quick Start สี่สิบห้า วัตต์นะครับ เดี๋ยวเราดูแสงหน้าตัวรถเลยครับสตาร์ทรถครับ สตาร์ทรถนะครับ daylight เป็น Blue Running นะครับ ไฟหรี่ครับ ไฟหรี่ติดพร้อม Devil Eye นะครับผม ไฟฉุกเฉินครับ ไฟฉุกเฉินเป็น ไฟเลี้ยววิ่งนะครับผม ปิดไฟฉุกเฉินครับ เปิดตัดหมอกครับ นี่นะครับ ตัดหมอกนะครับ นี่นะครับ แสงคมๆเลยนะครับ ไฟต่ำครับ สูงครับ ปล่อยครับ projector ทางเราเป็น bi-xenon สูงต่ำในตัวนะครับ เดี๋ยวเราดูแสงหน้าตัวรถกันเลยครับ สูงครับ ปล่อยครับ เดี๋ยวดูแสงสว่างผ่านฟิล์มในตัวรถกันนะครับผม สูงครับ ปล่อยครับ ความสว่างนอกและในตัวรถไม่ต่างกันเลยนะครับ แสงคมเข้มเข้มชัดเจนนะครับ สนใจติดตั้งชิ้นงานดีๆเนียนๆในทางเพจ BT Premium Auto Xenon ทุกสาขา ขอบคุณครับ